ตรงเนี้ยแต่ผมขึ้นไม่ได้
อืม ท้ายอยู่นะ ท้ายอยู่นะ
นะ ฮะ ดาวแสงนี้เลยเหรอ อ๋อ
ท้ายเปิดอยู่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวว่างั้นใช่ไหม แต่มัน
แรงเข้าไปเลย
โอ้โหสุดยอดมาก
บรรยายไปเถอะ
นี่คือช่วงที่ว่า ดาวสามสอน นี่โค้งหักศอกนะครับ โค้งหักศอก ตีโค้งกว้างได้เลยตรงนี้ตีโค้งกว้าง